สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง วิธีสร้างสังคมคุณภาพ ทุกท่านครับการดำเนินชีวิตของผู้คนในทุกสังคมบนโลกใบนี้ หากเลือกได้ล้วนต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมที่ดีทั้งสิ้น สามารถสำนึกจิตใต้สำนึกความต้องการพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ล้วนต้องการสิ่งที่ดีและมีคุณภาพ มีอิสริยภาพมีศักยภาพมีพลานุภาพเพื่อตนเองครอบครัวสังคมและชุมชนเสมอ แต่สังคมคุณภาพย่อมต้องมีองค์ประกอบก่อตัวขึ้นมาจนเกิดกลายเป็นสังคมที่ดี ทุกวงสังคมจึงต้องมีผู้นำผู้ตามสมาชิกและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นสังคมคุณภาพ ควรจะมี ความรับผิดชอบร่วมกัน การไม่เห็นแก่ตัว เคารพกฎเกณฑ์ระเบียบ ระบบข้อบังคับ ให้ความสำคัญต่อส่วนรวม ไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ส่งเสริมสนับสนุนในทุกกิจกรรมที่สร้างสรรค์อยู่เสมอ ให้อภัยให้การช่วยเหลือให้องค์ความรู้แก่กันและกัน มีแนวความคิดที่สร้างสรรค์นำเสนอต่อสังคมของตน ไม่ดูถูกเหยียดหยามบุคคลที่ด้อยกว่า รับฟังทุกความคิดเห็นและนำมากลั่นกรองก่อนนำมาปฏิบัติเหนือสิ่งอื่นใดครับ วิธีสร้างสังคมคุณภาพนั้นคือควรมีศีลธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณซื่อสัตย์และความสุจริต ด้วยเหตุนี้ครับสังคมเนี่ยจะมีคุณภาพได้เพียงเกิดจากจิตใต้สำนึกของบุคคลที่อยู่ร่วมกันความสงบสุขก็จะปรากฏตัวและบังเกิดขึ้นแล้วทุกท่านครับ คุณงามความดีสร้างได้ โลกใบนี้หมุนเวียนไปตลอดเวลาสิ่งต่างๆอุบัติขึ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอหากเรามีหลักคิดนั่นก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดมีศิลปะในการสื่อสารในเชิงบวกรู้จักการบริหารดูแลควบคุมอารมณ์จิตใจความรู้สึกและนึกคิด มีการถอยหลังคนละก้าวมีพื้นที่แห่งการยกมือไหว้พร้อมให้อภัยพร้อมเป็นผู้แบ่งปันและเป็นผู้ให้อย่างมีความสุขเพียงเท่านี้การสร้างสังคมนั้นๆก็ย่อมจะเจริญขึ้นเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ